นะแต่ว่าออกตนญาติโยมผู้ใดเนาะ
โดย
มีศรัทธา อยากมา ฝากชื่อฝากเสียงไว้ในพุทธศาสนากะกรุณามาได้
โดย
บริจาคตามใจศรัทธาของบรรดาออกตนญาติโยมเนาะผู้เล็กผู้น้อยเนาะเท่าใดก็แล้วแต่เนาะ
โดย สมทบกันเนาะ
ก็ว่า
ปัจจัยเข้ามา
มาประกอบส่วน ให้ได้บุญนำกัน
โดย
กันนะ
ก็มีอยู่7หน่วยก็โอ้
7หน่วย
ก็หลายเติบอยู่ได้เนาะคันคือว่าค่าสร้างกันเนาะ
เพราะว่ามันหายากไม่ดูนี่เฮาบวชเขามากก็เช้ากว่าปีแล้วคือหาอยู่แต่กี้ไม่มันเป็นราคาเนาะ
เออ โอ้ โดยโดย
หาซื้อก็บ่ได้แม่นบ่ บัดนี้ไม่บ่เป็นราคาแล้วหนึ่งมาเฮาบัดอยาก เอาออกจากเฮือนไม่ออกก็ว่าแม่น
แม่นแม่น
ฉะนั้นบ่ซื้อได้ ก็สงสารเล่าแล้วก็เป็นคนทุกข์คนยาก
คันว่า
เฮาก็เคยสุขอยู่เล่า
อ๋อแต่ก่อน
จังน่ะ แต่เฮือนหลังเก่าน่ะก็มีแต่ยาพอได้หั่นช่วย
อ๋อเรือนหลังเก่านั่นบ่
เฮือนหลังเก่ามีแต่ยาพอผู้เดียวได้ช่วยเรา
โอ้ โถ่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาอยู่ที่วัดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิเป็น ฝั่งลาวเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนก็อยู่ที่วัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลงมาถวายเงินให้กับทางอันยาพ่อเด้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นเงินของทางพ่อกับแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศที่ว่า เพิ่นช่วย ไม้อะไรพี่น้องเนาะไม้ ที่ว่าบักออกจากเรือนน้องต่าย 3,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่แสนสิได้ลงมาถวายให้กับทางยาพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ โดนเติบไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็มื้อนี้มีโอกาสได้ลงมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางบ่แสนนี่ก็สิเอาเงินไปถวายเพิ่นก่อนแล้วก็สิถามเพิ่นเรื่องอัน โป่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดโป่งเนี่ยไม้ที่ว่าบักมามื้อนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยพู้นแนมไปเห็นอยู่ทางพู้นเนาะเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าจั่งใดเดี๋ยวเราสิเข้าไปถามเบิ่งทางอันยาพ่อเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอากาศลมลมพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นทางอัน เนาะ ทาง แม่น้อยพ่องวนพี่น้องเอ้ยเนาะและพ่อดวงใจพร้อมด้วยครอบครัว จำนวนเงิน 30,000 บาทพี่น้องเอ้ย จากต่างประเทศพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มอบโดยวันจันทร์ เนาะอนุโมทนาบุญนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเราสิไป หาทางอันยาพ่อก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ลมลมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ลมแรงขนาดเลย เมื่อวานนี้ บ่ได้ลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้น่ะรู้สึกว่าลมแรงพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องดูแลสุขภาพหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะบรรยากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยฝนลมพัดใบโพ เสียงจ้าจาดอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลงมากับบ่าวบุญเผยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เสกบ่ไม้ก่อนบ่าวบุญเผย ได้อยู่เนาะ เพิ่นแต่พ่อเพิ่นอยู่อยู่บ่เนาะ คือเงียบแต่พี่น้องเอ้ย ภายในเรือนวัดนี่ก็เพิ่น สะอาดเนาะเพิ่นเพราะว่าตอนเช้าเพิ่นสิปัดกวาดซุมื้อได้นี่น่ะเนาะ แต่สมัยก็แต่คราวเรายังน้อยนะหัวแถวนี้เนี่ยเป็น เป็นเลินเนาะเป็นเลินแบบยังบ่ได้ ปูแต่ว่ายังบ่ได้เทพื้นน่ะนะเนาะ คือเดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายเวลามีงานมีหยังหรือว่ามี ใส่บาตรใส่หยังซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ง่าย ช่วงหน้าฝนหน้าฝนนี่ก็ ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้บ่เปื้อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น หอแจกพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า ใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงมาแต่โดนแล้ววัดนี่ก็เนาะ ทางหลวงพ่อเพิ่นอยู่บ่น้อเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอัน ยาพ่อเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นไป ไสกินนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเดี๋ยวเราสิ ขึ้นไป หาเพิ่นก่อนแล้วก็สิถวายเงินพี่น้องเอ้ยเนาะ จำนวนเงินก็3,000 บาทพี่น้องเอ้ยเป็นทางปัจจัยของทางพ่อกับแม่อยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นได้ ปัจจัยมา ช่วยพี่น้องเอ้ยเนาะค่าไม้ที่ว่าบักออกจากอันเรือนของทางน้องต่ายมื้อนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย3,000 บาท ค่าไม้นี่ 13,000เนาะ13,000แล้วบัดนี้ อันทาง อันยาพ่อเพิ่นน่ะเพิ่นจ่ายไปก่อนมื้อหนึ่งเนาะแล้วบัดนี้อีก3,000 บาทน่ะทางอันพ่อกับแม่อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นช่วยปัจจัยเข้ามาพี่น้องเนาะจั่งใดก็ อนุโมทนาบุญนำ พ่อกับแม่เด้อเนาะที่ว่าได้ชดช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทำบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนั้นก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อที่ว่าบักไม้นั้นก็ถือว่าบาดเสียวเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเชือกขาดอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าปลอดภัยดีก็ ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิขึ้นไปหาทาง อันหลวงพ่อเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางยาพ่อก่อน สิถวายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
นะ
โดย นมัสการเด้อทางยาพ่อเนาะ
เจริญพรลูกหลาน
โดย
อยู่ดีมีแห้ง
โดย เนาะอัน ไมค์ก่อนเด้อเนาะ ลมขนาดมื้อนี้เนาะ
เออร่มดี
โธ่หนาวอากาศหนาวเข้ามาอีกแล้ว <laughs> โดยอันเป็นจั่งใดทางอัน
เปีย เออ
ที่ว่าโป่งบ่
เออ
โป่งมันแม่นได้ เฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะตอนนี้
โป่งนั่นก็หาก็ตัดเป็นตอนอย่างสิจ้างเขามาเฮ็ดให้ จักสิเบิดหลายเบิดน้อยเบิดหลายปานใด
อ๋อ ยังบ่รู้เนาะ
ยังบ่ฮู้
ค่าสร้างนี่เท่าใดก่อน
ฮะ
ค่าสร้างแบบว่าจ้างเพิ่นเฮ็ดอะนะ
ค่าสร้างนะ
โดย
มันบ่ทันจักหยังว่าเขาให้เขามาเฮ็ดเบิ่งซะก่อนเขาสิเอาน้ำลายปานใด
อ๋อแบบว่าให้เพิ่นมาเบิ่งก่อน
เดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ทันมีเงินมีคำแหละ
อ๋อ
ถ้ามีเงินได้ก็สิให้เขามาเฮ็ดให้
โอ
จักน้อยจักหลายปานใด
้ ยัง
แต่ว่า
อันจักอันนี่เนาะปู
โป่งนั้นเฮาสิ เฮ็ดเฮาสิให้อัน บ้านพินใต้แหน่ขอแหน่
อ๋อสอง
ก็สิให้เพิ่นไปเฮ็ดแหน่
มีหลาย
ไม้เจ็ดทอน
เจ็ดทอน
ไม้เจ็ดทอนเฮาสิเฮ็ดจนเบิดพุ่นแล้ว
อัน เฮ็ดโปงบ่เลยแม่นบ่
เฮ็ดโป่งเบิด
อ๋อ
เนี่ย
เจ็ดหรือว่าเจ็ดหน่วยบ่เนาะเจ็ดหน่วยบ่
เจ็ดหน่วยแล้วเจ็ดทอนก็เจ็ดหน่วย
เจ็ดหน่วยเนาะเจ็ดหน่วยเจ็ดหน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
หน่วยละทอน เฮ็ดจนเบิด
เอ
แต่ว่า
อเนาะ
วัดว่าวัดบนใดบ่มีโป่งมีหยังเฮาก็ไปถวาย
อ๋อ
ก็ได้บุญได้กุศลนะแต่ว่าออกตนญาติโยมผู้ใดเนาะ
โดย
มีศรัทธา อยากมาฝากชื่อฝากเสียงไว้ในพุทธศาสนากะกรุณามาได้
โดย
บริจาคตามใจศรัทธาของบรรดาองค์ตนญาติโยมเนาะผู้เล็กผู้น้อยเนาะเท่าใดก็แล้วแต่เนาะ
โดย สมทบกันเนาะ
ก็ว่า
ปัจจัยเข้ามา
มาประกอบส่วน ให้ได้บุญนำกัน
โดย
กันนะ
ก็มีอยู่เจ็ดหน่วยก็โอ้ย
เจ็ดหน่วย
ก็หลายเติบอยู่ได้เนาะคันคือว่าค่าสร้างกันเนาะ
เพราะว่ามันหายากไม่ดูนี่เฮาบวชเข้ามาก็เช้ากว่าปีแล้วคิดหาอยู่แต่กี้ไม่มันเป็นราคาเนาะ
เออ โอ้ โดยโดย
หาซื้อก็บ่ได้แม่นบ่ บัดนี้ไม่บ่เป็นราคาแล้วหนึ่งมาเฮาบัดอยาก เอาออกจากเฮือนไม่ออกก็ว่าแม่น
แม่นแม่น
ฉันเฮาบ่ซื้อได้ ก็สงสารเล่าเราก็เป็นคนทุกข์คนยาก
คันว่า
เฮาก็เคยสุขอยู่เล่า
อ๋อแต่ก่อนนี่
ฉัน แต่เฮือนหลังเก่าน่ะก็มีแต่ยาพอได้หั่นช่วย
อ๋อเรือนหลังเก่านั่นบ่
เฮือนหลังเก่ามีแต่ยาพอผู้เดียวได้ช่วยเรา
โอ้
เราจังได้อยู่หั่น
ที่ว่าช่วยเรื่องไม้เรื่องตอกเรื่อง
เรื่องใหม่เรื่องต่อเขาจ่ายเบิด
อ๋อ
มีแต่ยาพอผู้เดียวได้นะ ย้อนหยัง
แต่ก่อนแต่ก็เราก็เคยช่วยเพิ่นมาเนาะ
เฮาก็ค่อยซอย
โดยโดย
ก็เฮาสิซื้อ
อื
ฉันแหละ
ม
ฉันบ่มีผู้ซื้อได้ไม้สองลำน่ะ
แม่นแม่นแม่นเพิ่นก็ว่าอยู่ว่า ทางเจ้าของเพิ่นน่ะอยากขายว่าซั่นนะเนาะ อ่าก็
ก็ได้หนึ่งมากะ พอดีเหมาะกับเฮาอยากได้โป่งเนี่ยบัดนี้
เออ <laughs> ก็เลยซื้อเนาะ
<laughs> ได้ซื้อออกซะ ได้ซื้อฉันดอก
<laughs> โดยโดย <laughs> เอามื้อนี้ก็ทางข้าน้อยก็มา
ใช่แล้ว
ถวายเงินที่ว่าทางพ่อกับแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศที่ว่าเพิ่นช่วย3,000 บาทเนาะ
3,000 บาทแล้ว
ทางยาพ่อนี่ซื้อไปอั่นจ่ายเงินไป10,000เนาะ แม่นบ่
จ่ายเบิดแล้วแต่ว่าหากเฮาเพิ่งน้ำลาวน่ะ
จ่ายเบิดแล้ว อ๋อ
ช่วยยาพอในเด้อยาพอผมมีเงินนะ
อ๋อ
ยาพอนี่ผู้เดียวเนี่ย10,000พอดีเพิ่นรับปากช่วย
ยาพ่อนี่ 10,000 เนาะ ช่วย 3,000 บาทเนาะ
3,000 นะ 3,000 บาท
อ๋อโดยโดย
เอา ใจให้เราเพิ่นแล้ว
อ๋อ
ฉันดอก
โดยโดยโดย
แต่เงินที่เพิ่นส่งมาให้อีกอะ
<laughs>
เพิ่นมาแทนเฮาก็ว่าแม่นเนาะ
โดยโดยโดย
เฮาก็สิจ้างสร้างเฮ็ดโป้งกันน่ะ
จ้างสร้าง อีกเนาะ <laughs> โดยโดย
ฉันดอกบ่แนวอื่นดอก
เนาะเอาสิได้ถวายเงินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอัน ใส่
เด็ดใจนี่หรอก
ขออนุญาตเด้อเนาะ
เอาเด้อ
โดยโดยโดย
จันดอก เราก็ขนิ่งแนวเดียวเนาะไม่สองต้นมันเป็นอันบ่คักอยู่เนาะ
<laughs>
เสียให้เพิ่นรับพรนำยาพอ
โดย โดยโดย
สาธ
จำนวน 3,000 บาทเนาะ
ุสาธุ
โดยโดย
รับพร
โดย
ยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสักรังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกัมปติ อิสิตังปสิตังตุมหังขิปะเมวะสเมนจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรายโทมเนโสติระโสยถาสปิติโยวัจันตุสัพพโรโค วินัสสันตุมเตภวัตวันตรายโยจุกิติกายโยโกภวะอภิวาตานาสิเนสานิจาวุตาปัญจานิโยจัตตโลธัมมาวาทันติอายุอโนสุขังภารังสาธุให้ได้บุญนำกันเด้อ
สาธุ โดยสาธุเนาะ
ออกตนญาติโยม ที่มาประกอบส่วนกับว่าแม่เนาะ 3,000 บาทช่วยยาพอ
โดย โดย
ตั้งแต่นี้ต่อไปขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเจ้ากลโลกนี่จงปกปักรักษาครอบครัวพอออกอยู่ต่างประเทศให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาสุขจริงทุกประการเถิดสาธุ
โดยสาธุเนาะ
ขอบมกขอบใจน้ำลูกน้ำหลานที่เป็นผู้
โดย
กับวัฒนและลูกหลาน
โดย โดยโดยเนาะก็คือภายในวัดนี่ มีหยังแบบต่อเติมหยังบ่ช่วงนี้ยังได้เฮ็ดหยังเนาะในวัด
ต่อเติมก็คือเรื่องโป้งนี่แล้ว
อ๋อมีแต่โปง
เรื่องโป้งแนวเดียวของอยากได้โป้งนี่แต่ว่ามีชัดทงชัดท่ากะ
อ๋อ
มาประกอบส่วนเนาะ
โดยโดย
ตามใจใช้ชัดท่า ของบรรดาอกตนญาติโยมเนาะผู้ชิบผู้หาเท่าใดก็แล้วแต่นะว่า
โดยโดย
อยากสร้าง บวกเข้ามาเลยอยากสร้าง โป่งของเก่าเฮามันก็สิชอดแต่ก็มันนี่นา
อ๋อ
อยากสร้างไว้โอ้ยมันโป่งนี่รุ่นภายนอกใครไหนได้เนาะรุ่นยักษ์พอใครเห็นได้เนาะ
โดย
พอมีชื่อมีเสียงในสันออก
<laughs> โดยเอาซั้นเนาะพี่น้องเอ้ยก็
สัตว์
โดยเนาะ ขอสิได้ลาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดย
อยู่ดีไม่แห้งลูกอ่ะ
ขออนุญาตเด้อเนาะ
ฮะ
เอาไมค์ก่อน <laughs> โดยโดยโดยเนาะ
อยู่ดีไม่แห้งลูกหลานเอ้ย ขอบมกขอบใจ
สาธุโดย <laughs> อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เดี๋ยวออแซนสิ โป่งอยู่ทางใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะไม้อยู่พู้นเนาะ ไม้ที่ว่าเพิ่นไป ว่าอยู่เรือนน้องตายมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย7ท่อนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อแก่นอย่างนั้นเลยว่าเพิ่นเผยเอ้ยเนาะ
ถือว่าแกนใหญ่เนาะ
แก่นใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้อาจจะเป็นท่อนบั้นที่สองเนาะตัวนี้เนาะ บั้นที่สองพี่น้องเอ้ยแล้วก็
30ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ ท่อนเหง้าตัวนี้ เพราะว่าไม้มีสองต้นเด้ ตัวนี้อาจจะเป็นต้นตัวน้อยฮะตัวนี้ แก่นเพิ่นกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะถือว่าส่ำประมาณส่ำกระถางเนาะว่าเพิ่นเนาะ ส่ำกระถางพี่น้องเอ้ยหน้าเท่าไหร่จะว่าประมาณนี้
นี่บ่ น่า40พุ่นน่ะ
ฮอดบ่40 40พู้นเนาะ ท่อนนี้แหละท่อนเหง้านี่แหละสิคักแน่เนาะเพราะว่าแก่นเพิ่นใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย
มันก็กลมพอดีเนาะ
โดยเฮาเฮ็ดโป่งนี่เฮาต้องได้เจาะบ่เจาะเข้าในเลยบ่
เจาะแล้ว เจาะของในแล้ว
บัดแก่น
อันนี้คือแบบว่าง่ายกับเจาะทิ่มแกนน่ะ
แม่นบ่
แม่
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ก็บ่ได้ทิ่มหลายหรอกเนาะ
เจาะแก่นออกเอาหมอกบ่บัดนี้
ก็ทั้งได้ทั้งหม้อทั้งแกนนั่นแหละ
หรือว่า เดี๋ยวเพิ่นก็บ่เพิ่นอาจสิ
ประมาณบ่ใหญ่นะป่ระมาณ
เพิ นอาจสิแบบเอาหมอกออกแล้วเพิ่นสิเจาะประมาณพวกช่วงนี้เนาะ
ประมาณนั้นแหละ ประมาณอยู่20เนาะ
โดย ไปพี่น้องเอ้ย
เจ็ดทอนเนาะ
เฮ็ดทอนเนาะ ได้บ่ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ สำหรับมื้อนี้ก็มาถวายเงินให้กับทางยาพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าท่านใดมี ปัจจัยเนาะพี่น้องเนาะอยากช่วยร่วม ทำบุญ เฮ็ดโป่งเนาะพี่น้องเนาะก็ช่วยๆเข้ามาได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยภายในวัดในวาเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้า พลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ